ประมาณ 3 ปี หลังจากนั้นก็จะมีการจัดการไปตามวัตถุประสงค์ครับ แต่นี้ประเด็นนี้จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณวีระครับ
ผมมีนิดเดียวครับ
ครับ
อยากจะให้เห็นถึงสิ่งที่หลวงพ่อคูณทิ้งไว้ให้
ครับ
นะครับ ชาวพุทธ ผมใช้คำว่าชาวพุทธ
ครับ
<laughs> ผมไม่ใช้คำว่าชาวไทย <laughs> เพราะว่าคนที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณเนี่ยมีหลายชาตินะ
ครับ
ทุกชาติเลยนะฮะที่เป็นลูกศิษย์ท่านเราก็ไม่ต้องไปว่าจะต้องเป็นคนไทยเอาเป็นว่าของชาวพุทธแล้วกันใครที่
ครับ
นะครับอยากจะได้ประโยชน์นะครับจากปริศนาธรรมที่ท่านทิ้งไว้ให้เนี่ยนะครับอย่างที่ท่านไพศาลพูดเนี่ย ท่านทิ้งไว้ให้เยอะเลย นะฮะจำนวนมากเลย แต่ใครจะได้ไป
ครับ
นะครับ บรรดาลูกศิษย์ทั้งหลายเนี่ยนะครับผมอยากจะ ให้ท่านเนี่ยได้สำเนียกนิดนึง
ครับ ครับ
นะครับ คนที่ท่าน อ้างว่าเป็นครูบาอาจารย์แล้วท่านก็พยายามอ้างว่าท่านเป็นลูกศิษย์นะแล้วท่านพยายามอยากจะทำอะไรต่างๆให้กับหลวงพ่อคูณเนี่ย
ครับ
นะครับตอนนี้ก็มีการแย่งกันจะต้องเอาไปแล้วก็พยายามอ้างว่าด้วยความรักด้วยความศรัทธา
ครับ ศรัทธาครับ
ท่านนะฮะอยากจะทำศพท่านให้ดีอะไรต่างๆแต่ อยากจะฝากไว้นะครับหลวงพ่อคูณตั้งแต่ตอนนี้ท่านมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยนะท่านสอนลูกศิษย์ยังไง
ครับ
นะครับแล้วลูกศิษย์ได้ทำอย่างที่ท่านสอนไหม นะครับอย่าเป็นทัพพีที่ไม่รู้รสแกง
ครับ
เข้าใจไหมฮะ
ครับ <laughs> อยู่กับแกงแต่ไม่รู้รสชาติครับ
ทัพพีที่ไม่รู้รสแกง <laughs> นะครับ นะครับนะ ในเมื่ออ้างตัวเป็นลูกศิษย์เนี่ยนะครับต้องเข้าใจว่าตลอดชีวิตของหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านได้ทำอะไรและท่านได้สอนอะไร
ครับ
นะครับสอนให้คนเนี่ยนะฮะ ไม่โลภ นะครับแล้วก็ให้เผื่อแผ่กันนะให้มีเมตตากัน นะครับแล้วท่านก็พยายามสอนนะครับให้ละให้ปล่อยให้วาง
ครับ
นะครับซึ่งนั้นนี่มันเป็นหลักธรรมของพุทธศาสนา นะครับท่านไม่เคยสอนให้เอาเปรียบกันนะฮะแล้วก็ ผมนี่อยู่กับเรื่องคอร์รัปชันเนี่ย
ครับ
มี ข้อธรรมของหลวงพ่อคูณ หลายครั้งเลยที่ท่านสอนว่าพวกเองอย่าไปนะท่านใช้คำว่าพวกมึงอย่าไปโกงมึงอย่าไปเอาเปรียบกันอะไรเห็นไหมท่านจะพูดอยู่หลายครั้งนะหลายตอนทีเดียว
ครับ ครับ ครับ
แต่ลองไปดูซิว่าลูกศิษย์ลูกหาที่อ้างตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาแล้วไปเข้าหาหลวงพ่อคูณเนี่ย ผมเห็นนะหลายคนก็เป็นคนที่มีประวัติทุจริตคอร์รัปชันหลายคนแล้วก็ไม่เห็นว่ามันได้ละเลิกไอ้สิ่งที่มันเคยทำเลย อย่างนี้นะ
ครับ
จะอ้างตัวเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณนะอ้างให้ตายเนี่ย ผมว่าก็ได้อ้างแต่ปาก
ครับ
แต่สิ่งที่หลวงพ่อพยายาม อบรมนะครับพยายามสั่งสอนเนี่ยได้ติดเข้าไปในสันดานเขาบ้างไหม นะเขาได้เอาไปประพฤติปฏิบัติไหมลูกศิษย์หลวงพ่อคูณทุกคนตอนนี้ผมก็อยากจะให้นะครับ เน้นในเรื่องของการปฏิบัติบูชาซะดีกว่า
ครับ
อย่าไปเน้นอามิสบูชาอามิสบูชาเด็กบางคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือเนี่ยพยายามอยากจะทำศพอ้างว่านี่คือการ <laughs> จะไปตอบแทน
ครับด้วยศรัทธาครับ
นะครับคุณของท่าน โดยการเนี่ยไปทำเป็นเรื่อง เนี่ยฮะเป็นพิธีกรรมเนี่ยพิธีการเนี่ยแต่ปฏิบัติบูชาอย่าลืมด้วย นะพยายามเดินตามรอยของหลวงพ่อคูณ
ครับ
ชีวิตหลวงพ่อคูณเนี่ยมีอะไร ท่านให้หมดนะฮะ
ครับ
ผมว่าตลอดชีวิตของท่านเนี่ยมีคนเอาเงินไปถวายท่านเนี่ยผมว่านับหมื่นล้านได้นะ
ครับ
แล้วท่านนี่ช่วยไปทั่วประเทศนะไปสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสร้างอะไรต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเนี่ยมากมายมหาศาล
ครับ
ท่านไม่เหลืออะไรนะ แล้วท่านก็ยังได้ทิ้งปริศนาธรรม ชิ้นสุดท้ายก็คือแม้แต่ร่างกายของท่านเนี่ยนะครับที่ มีคุณค่ามากที่ทำให้เป็นที่รวมศรัทธาของชาวพุทธ ท่านยัง สอนว่าอย่าติดยึด
ครับ
เห็นไหมท่านก็ยังให้เป็นประโยชน์ ในที่สุดแม้แต่ร่างกายที่คิดว่าถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่มีใครอยากได้นะ
ครับ
แต่พอเป็นสรีระ สังขารของหลวงพ่อคูณทุกคนอยากจะแย่งกัน ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าชีวิตของท่านมีคุณค่ามีประโยชน์ไง
ครับ
นะครับแม้แต่ร่างกายท่านใครๆก็อยากจะแย่งกันใครๆก็อยากเป็นศพนอนอยู่แล้วนี่อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนก็อยากจะแย่งกันเข้าไปสักการะเข้าไปกราบไหว้เป็นครั้งสุดท้ายแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยจะมีใครกล้าเข้ามา <laughs> อยากจะดูแลศพเราไหมเห็นไหมฮะทำไมคุณค่าของ
ครับ
ท่านกับคนธรรมดาทั่วไปจึงแตกต่างกันมากมายมหาศาล ตรงนี้แหละครับที่อยากจะฝากไว้ว่าเพราะว่าคุณค่าที่ท่านได้ให้กับโลกให้กับพระศาสนาให้กับสังคมเนี่ย มันเป็นคุณค่าที่ เราทุกคนปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นตัวอย่างเป็น พระที่น่าเคารพกราบไหว้และคำสอนของท่านนี่ตรงไปตรงมานะครับแล้วท่านก็สอนทุกคนเท่าเทียมกันนะครับไม่เลือกชั้นวรรณะตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่แล้วตลอดชีวิตท่านเดี๋ยวดูสิว่า
ครับ
ท่านเนี่ยนะครับ ประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่พระด้วยกันเนี่ยก็ต้องเอาแบบอย่างท่าน
ครับ
นะครับท่านเนี่ยไม่เคยทำอะไรที่เสื่อมเสียนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีซึ่ง ผมว่าตรงนี้ก็ถ้าใครที่อ้างตัวเป็นลูกศิษย์นะ
ครับ
ควรจะปฏิบัติบูชานะครับ
ครับ
มากๆนะ <laughs> อย่าได้พยายามไป
ครับ
อะไรเลยนะครับแล้วก็ไอ้เรื่องที่พยายามยื้อชีวิตท่านเนี่ยตรงนี้ผมไม่อยากวิจารณ์แล้วนะก็โอเคผ่านไปแต่ขอให้
ครับ
เป็นครั้งเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกันอย่าไปทำอะไรกับพระ ที่น่าเคารพกราบไหว้พระ ที่เข้าขั้นเป็นอริยบุคคลเช่นนี้อีกนะครับทำท่านจนปอดท่านแตกเนี่ยแหมผม
ครับ ครับ
ดูข่าวตรงนี้แล้วผมรู้สึก
ครับ
สลดสังเวชใจนะ
ครับ
พวกเราเนี่ยเคารพท่านทำไมเราทำกับ ร่างกายท่านแบบนั้น เพียงจะยื้อชีวิตท่านเหรอ นะครับอย่างที่ท่านไพศาลพูดมนุษย์ทุกคนเกิดมาต้องตายทั้งนั้นพระพุทธเจ้าท่านก็ยังอยู่
ครับ
ในความจริงสัจธรรมอันนี้นะครับ ก็ต้องเอาเป็นบทเรียนนะเอาเป็นสิ่งที่ต้องสอนกันนะครับ
มีปริศนาหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือว่าก่อนจะตายเนี่ยคุณท่านบอกกูตายแล้วกูยังจะมีให้พวกมึงอีกเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้เราพูดไปสองเรื่องก็คือว่า หนึ่งก็คือที่เป็นธรรมานุสติ
ครับ
ที่ว่าเนี่ยคนเราตายเกิดมาแล้วก็ต้องตายอ่ะ
ทุกคน ครับ
ไม่มีใครทางนั้นแล้วไปก็ไปได้แค่นี้แหละไม่มีอะไร
สมบัติก็ไปไม่ได้ครับ
อันที่สองก็คือว่า ได้ให้ สิ่งที่คนทั้งหลาย ได้รู้เห็นว่า
ครับ
หลังตายไปแล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะก่อให้เกิดภาระแก่คนรุ่นหลังในการที่จะทำลายจนทั้งว่าหมดสิ้นหมดเนื้อหมดตัวกันนี่นะครับแต่มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมคิดเองตั้งข้อสันนิษฐานเอง
ครับ ครับ
ทำไมหลวงพ่อคูณจึงต้องให้เอาศพของท่านไปทำหรือไปไว้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยก็มีมากหลาย
ครับ
โรงพยาบาลก็มีมากหลาย วัดบ้านไร่ก็มีอยู่วัดที่ท่านสร้างก็มีเยอะ
ครับ
ทำไมต้องไปที่นั่น ก็มาคิดว่าอาจจะเชื่อมกับเรื่องสองเรื่อง
ครับ
เรื่องแรกก็คือว่าท่านบอกว่า แม้กูตายแล้วเนี่ยกูก็ยังจะให้พวกมึงอีกจะให้อะไรอีกนอกจากสองสิ่งที่เราพูดถึงแล้วเนี่ย
ครับ
อันที่สอง ในบั้นปลายชีวิตของหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านตั้งความปรารถนาไว้ชัดเจนนะครับว่าอยากจะให้มีการสร้าง มหาวิทยาลัยแพทย์ขึ้นที่ ขอนแก่นโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งอันนี้ผมไม่ทราบว่ามีมหาวิทยาลัยแพทย์อยู่ที่นั่นหรือไม่หรือเป็นแค่
คณะแพทย์
วิทยาลัยเล็กๆหรือเป็นคณะเนี่ยนะครับ
คณะแพทย์มีคณะแพทยศาสตร์
เป็นคณะ
ครับ
นี้ท่านต้องการให้เป็นสร้างเป็นมหาวิทยาลัย ถ้าหากว่าได้มีความ ได้ตั้งพิจารณาเรื่องนี้กันดีๆแล้วนี่นะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ที่มีความปรารถนา ศรัทธาต่อท่านเนี่ยที่จะต้องให้มีอนุสรณ์ที่มันจีรังยั่งยืนไปในอนาคตนี่นะครับ
ครับ
เราก็จะเห็นได้ว่าในการตั้งโรงพยาบาลหรือมหาลัยแพทย์ใหญ่ๆเนี่ยในอดีตเนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือนักการเมืองสักแห่งเดียวนะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าแผ่นดินและพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งนั้นแหละไปดูนะครับ
ครับ
โรงพยาบาลไหนก็ตามวิทยาลัยแพทย์ไหนก็ตาม ไอ้รัฐบาลนักการเมืองมันไม่เคยทำไม่เคยสร้าง
ครับ
คราวนี้เนี่ยพระมหากษัตริย์พระบรมราชวงศ์สร้างโรงพยาบาลเยอะแล้ว
ครับ
สร้างมหาวิทยาลัยแพทย์สถานศึกษาเยอะแล้วเนี่ยคราวนี้พระสงฆ์ล่ะ ท่าน
ครับ
ปัญญานันทะภิกขุเนี่ยท่านก็สร้างนะ ท่านก็สร้างเยอะเหมือนกัน
ครับ
เพราะคราวนี้บรรดาท่านผู้มีจิตศรัทธาหลวงพ่อคูณเนี่ยแม้กระทั่งรัฐบาล หรือกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยควรจะถือโอกาสนี้ดีไหมปฏิบัติบูชา กันสักครั้งหนึ่ง
ครับ
ใครก็ตามที่เคารพศรัทธาหลวงพ่อคูณเนี่ยแทนที่จะไปแย่งกันเรื่องอื่นเนี่ยมาแย่งกันสร้าง ในสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยท่านปรารถนาไว้เนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่ท่านให้ที่จะมีผลต่อไปในอนาคตที่จะเกื้อกูลความรู้และ ประโยชน์ในการรักษาพยาบาลแก่มวลมนุษย์โดยเฉพาะชาวไทยเนี่ยในอนาคตอันไกลโพ้นนะครับ เนี่ยถ้าเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญเนี่ยก็น่าที่จะแม้โรงพยาบาลที่ขอนแก่นเองเนี่ยก็น่าที่จะ เป็นตัวริเริ่มก็ได้
ครับ
เพราะคนศรัทธามากตอนนี้สมมติจะตั้งกองทุนเพื่อทำตามที่ท่านตั้งความปรารถนาไว้นี่ผมเชื่อว่าสำเร็จ
ครับ
แม้ว่าจะต้องใช้เงิน 4-5 พันล้านหรือหมื่นล้านเนี่ยผมเชื่อว่ารัฐบาลท่านไม่ใจจืดใจดำหรอกดีไม่ดีท่านอาจจะเริ่มนำไปเลยก็ยังได้
ก็จะเป็น มหาวิทยาลัยแพทย์ในภาคอีสานแห่งแรกนะครับ
ภาคอีสานแห่งที่ใหญ่ที่สุด
คือตอนนี้หลวงพ่อคูณท่านก็ เอาร่างของท่านนี่ให้เป็นครูใหญ่ละ
ครับ
นะท่านเริ่มเอาร่างของท่านนี่ให้เป็นครูใหญ่ละนะครับก็คนอื่นจะไปสานต่อ
ครับ
นะครับ
แล้วก็มีประวัติท่านที่เคยได้มีการนำมารวบรวมนะครับบอกว่า หลวงพ่อคูณได้นำเงินที่สานุศิษย์ทั้งหลาย ที่ถวายมานั้นไปสร้างโรงพยาบาลช่วยเหลือด้านสาธารณสุขสาธารณกุศลไม่เว้นแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศลาว หลวงพ่อคูณเคยบอกว่าที่ทำแบบนี้เพราะหลวงพ่อเป็นคนยากจนมาแต่กำเนิด จึงอยากจะคิดช่วยเหลือคนอื่นอันนี้ก็เป็นปณิธานที่ได้มีการรวบรวม ทั้งสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาล ด้วยความยากจนมาแต่กำเนิดจึงคิดอยากช่วยเหลือคนอื่นครับ
ความจริงพวกบรรดานักวิจัยเนี่ยที่ทำการศึกษาเรื่องโน้นเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ชีวิตของหลวงพ่อคูณน่าจะวิจัยศึกษาเหมือนกันอย่างเช่นเอาเป็นประเด็นง่ายๆนี่นะครับ
ครับ
ทั้งชีวิตหลวงพ่อคูณเนี่ยได้เอาเงินบริจาคที่ชาวบ้านบริจาคทำบุญเนี่ยไปสร้างอะไรบ้าง
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้คุณรับเลยมาประมาณหมื่นล้านนะผมก็เชื่อว่าดีไม่ดีจะมากกว่านะ
เป็น ผมว่านับหมื่นล้าน
ครับ
<laughs> นะครับ
ทั้งชีวิตของท่านนี่นะครับ
ครับ
ครับ
มหาศาลมาก แล้วดูสิคนที่ท่านบอกท่านเป็นคนจนเนี่ย
ครับ
ครับ
คนที่มีการศึกษาไม่ถึงปริญญาเอกที่ไหนเลยเนี่ยแ
อืม
ครับ
ต่กลับได้รับเงินศรัทธาจากประชาชนเป็นหมื่นหมื่นล้าน
ครับ
ครับ
แล้วเงินนั้นไม่ได้เอาเข้าพกเข้าห่อตนเองเลยอุทิศให้กับสาธารณะทั้งหมดเนี่ย
ครับ ครับ
น่าวิจัยไหมแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเนี่ย
ครับ
อันที่สอง ตลอดชีวิตหลวงพ่อคูณท่านสอนอะไร ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเผยแพร่คำสอนของพวกใครก็ไม่รู้บ้าๆบอๆเยอะไปหมดเลยนะครับ อย่างพระญี่ปุ่นมาบวชเนี่ยแล้วก็ตอนนี้สึกไปมีเมียไปแล้วเนี่ย
ครับ
หรือไอ้พวกที่ให้เก่งบุญเก่งสวรรค์คำสอนผิดๆเนี่ยยังทำกันได้
ครับ
จะมีใครไหมที่จะตั้งตนเป็นแก่นแกนขึ้นมาในการทำวิเคราะห์วิจัยและสรุปผลการทำการศึกษาว่า หลวงพ่อคูณท่านสอนอะไรบ้าง
ครับ
และคำสอนดีๆมีเยอะนะครับตอนนี้ก็มีการเผยแพร่คำสอน10ข้อ
ครับ
แต่ละข้อนั้นขอให้ปฏิบัติเถอะเป็นเรื่องดีทั้งนั้น
ครับ
หลวงพ่อคูณนี้ไม่ใช่พระสงฆ์ธรรมดาเป็นพระสุปฏิปันโนแน่นอนนะครับ
ครับ
ลองดูเถอะตลอดชีวิตของท่านเนี่ยมีอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางพระธรรมวินัยบ้างไม่มีอยู่ใน
อืม ครับ
พระธรรมวินัยตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นน่าจะมีการทำการศึกษาวิจัยวิเคราะห์ประมวลรวบรวมไว้เพื่อให้ชีวิตของพระอริยเจ้าองค์หนึ่งหลังจากท่านล่วงลับไปแล้วนี่นะครับ
ครับ
ได้มีอะไรให้เป็นแบบอย่างให้คนได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติตามได้ก้าวตามได้ตามรอยของท่านไป
ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจริงๆแล้วเท่าที่ไปทำรายงานข่าวที่วัดก็จะมีการเคาะหัว แล้วการเคาะหัวนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อคูณได้เคยพูดเอาไว้ว่าญาติโยมมาขออะไรก็อยากจะให้ แต่ไม่สามารถจะให้ได้หรอกเพราะว่าถ้าไม่ทำคุณงามความดี และการเคาะหัวก็เพื่อให้มีสติครับ
ก็ใช่ครับก็ให้สติไง
ครับ ครับ
ว่าเองสิ่งที่เองมาขอ
ครับ
นะเองต้องเอาไปทำเองนะแต่ให้เองมีสติไง
ครับ อืม
เองเริ่มจากตัวเองเนี่ย
อันนี้ก็เป็นกุศโลบาย
แต่ปรากฏว่าผมว่านะส่วนใหญ่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้อะไรหรอก
นี่พวกบาปหนามันไม่เข้าใจหรอกสติสตังอะไร
ไม่เข้าใจก็เขาคิดเพียงแค่ว่าเขาได้แล้ว
ครับ
เขาได้สิ่งที่เขาต้องการคือชีวิตเนี้ยขอให้ได้มีโอกาสไปให้ท่านเคกหัว <laughs> เคาะหัว
เคาะหัวครับ
นะครับ
ผมมีเรื่องจะเล่าสักเรื่องหนึ่งเพื่อประดับ
ครับ
ความศรัทธาให้แก่ท่านทั้งหลายเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับแม้ผมฟังคำเล่ามาเนี่ยคนเล่าก็เป็นคนที่รู้จักกันแล้วก็
ครับ ครับ
<coughs> อยู่ในศีลในธรรมอันจะฟังได้ว่าพูดความจริง
ครับ
คนนี้ เคยเป็นเลขานุการด้านต่างประเทศของสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชด้วยเคยเป็นรองเลขาธิการของสภาผู้แทนด้วยสนิทกับผม
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยท่านมาเล่าให้ผมฟังนะท่านมีราชการไปที่ประเทศอินเดีย เพื่อนฝูงก็พากันไปเที่ยว ชวนกันไปเที่ยวไปดื่มกัน เมา แล้วก็เอาผู้หญิงเข้ามาแจกกันในห้อง
ครับ
ท่านไม่ได้นั่งอยู่ในห้องเนี่ยก็แจกรับแจกไปด้วย ก็เกิดความวิตกว่า เราไม่ได้ใช้เครื่องคุ้มครองป้องกันตัวเห็นท่าจะน่าจะกลัวจะเป็นเอดส์ จะบอกเมียก็ไม่กล้าไปรักษาไปให้หมอตรวจก็ไม่กล้าเพราะตำแหน่งหน้าที่มันค้ำตัวอยู่
ครับ
ก็เลยมีความทุกข์ร้อนเรื่อยไป วันหนึ่งก็เวลาใกล้ๆกันนั้นนะเพื่อนฝูงก็ชวนไปวัดบ้านไร่
ครับ
ก็ไปกับเขา ในใจตั้งว่าจะไปขอให้หลวงพ่อคูณช่วย รักษาถ้าหากเป็นโรคเอดส์ก็ให้หายไปถ้าไม่เป็นก็ ให้มีความสวัสดีว่างั้นเถอะก็ไปแบบชาวบ้านธรรมดา
ครับ